ทำไมมันลงเองทำไม น่าเส นานี้ สวยบุ้ง ไปไปไป ที่เราน่าจะเริ่มขาดน่าจะเป็นเกาะ เอดีพอมีเพราะว่าเรางัดมาจากตู้เราเอามาจากตู้เรา
เจอใคร
มีสี่แก๊ง
มันบอกว่า1 2 ป่ะ เขียนอะไรของมัน
ฮัลโหลไอ้เหี้ยไม้ฟ้าไม่อยากหายเลยว่ะ
ทำไมอะไม้ฟ้ามันดีเหรอวะ
ไม้ฟ้าแม่งทรงสวยแต่
อุ้ยไอชอนจกเปล่าไอชอน
เจอใครอ่ะ
สวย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 ครับสวยครับไม่มีคนครับ พี่จะเป็นหูเป็นตาให้น้องเองนะครับน้องชอน ชอนเมนเดส I wanna ena ina o I wanna ana ana mo se
ตู้ไปถามพี่บอส
She post me in me up me up me เอซิน เออ Baby I จะสอบมาสอบ on face sin on face sin เย่ ได้นะ
เล่นทำไม
สวย
การยังไม่จบอย่าตีกัน
Let's go อาจารย์กูวีโดอุ้ยข้างหน้าเลย อาจารย์ว่ากูเท
เฮ้ยจะปั๊มคิว
อ๋อคนมันไป airdrop แก๊งไงเฮียเราเลยได้อะ
เออ ชิว
จริงครับวันนี้
เทวันดี
เมื่อวานกูซ่อมกับไปธันวายัน6
อุ้ยเจอ
30เหรียญอ่ะ
อุ้ยเจอ เออ ลงแม่งอย่างนี้ละ อุ้ยเฮียแล้วไง บันเทิงอะไรทีนี้ อ้าวแล้วแฟนขึ้นไปขับทำไมล่ะ
มานี่มา
เขาเลียวนี่ให้พื้นที่เล่นเขาหน่อย
เธอลงมาเลยไม่ต้องสนไม่ต้องสนลงมาเลย
หลบเพื่อนตายเยอะ
สวย โอ้ยเอ้ย
เป็นหรอ
ไอ้เหี้ย โอ้ยเหี้ย
ใช่หรอเขาพูดหรอ
ใช่ใช่
อ้าว
ใช่
พูดเหรอ
ชื่อ
คนเนี้ยไม่หลุดคนเนี้ยเดินมานี่
หลุดอะไม่หลุดอะคนเนี้ย
เดินมานี่เดินมาฟังนี่ไม่ต้องพูดอะไรนะไม่ต้องพูดอะไรนะ
แบ่งงั้นอ่ะไอ้เหี้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะหน้ามันอยู่คนละทิศเลย โอ้ บันเทิงละฮึบ บันเทิงละ บันเทิงละไอชอนได้ไหม จังหวะนี้นับวิ่งมาวึบ เรียบร้อยโอ้ยโอ้ยโอ้ยชอนชอนชอน เฮ้ยชอนเฮ้ยเฮ้ยชอนชอนชอน ชอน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 ชัยปัก สวยหลบปักสวยสวยครับสวยสวยคำเมีย สวยคำเมียสวยสวย กินอะไรดีวะเฮีย หิวอ่ะพี่วิชากินอะไรดีครับมีใครสนองอะไรไหม สวย กินอะไรดีอ่ะผมอยากกินอะไรอร่อยอร่อยอ่ะ คือ หิวอ่ะ
ใครเอารูป
มีคนมา
รูปนมเมียมาตั้งให้นี่วะ
อย่าทะลึ่ง
อุ้ย
อย่า
นม
พี่โก้อย่าทะลึ่ง
อยู่ดีก็ให้เพื่อนดูนมเว้ย
วันหลังมึงก็ให้ออนค่าหมดเลยพวกเราอ่ะ
เออกูจะดูนมเดี๋ยวให้ออนค่าอีกเออ
พี่โก้พี่โก้
เออคือเหี้ยอะไร
โหลพี่เต็มผมรออยู่
รูปนมให้ดูหน่อย
พี่
รูปนมให้ดู
ว่าไงชี
save ข้อมูลลงข้อมือพี่
เออเอาไปชักว่าวแล้ว
ขอบคุณนะ
อัดจอไว้
เออขอบคุณนะสำหรับค่ำคืนเนี่ยสบายตัวแล้วกู
อุ้ยเฮียอีโกอีสเตอร์ชอนตายอุ้ยเฮียเสียหมดเสียทรงเสียเซลล์โอ้โหชิบหายละ ไอสัตว์เอ้ย เอาไอเฮียยกเลิกเฮียอะไรล่ะเกิดโรงพยาบาล เอ้ย ปึ๊บ
โอ้กูร้อยแล้วเมื่อกี้มันไม่ยอมให้กูเว้ยมันติดกูดาวนิดนึง
เออกูคิดว่ามึงจะเสร็จทันขอโทษแฟนเขาอีโก้
โหลมายังพี่เต็ม เฮ้ยมายังพี่ไมโลพูดผิด
ใส่ไอ้นี่หลักรถอะไอ้บ้านเลเวลก็ดีละ มึงไปรับพี่อยู่แลนด์ดิ
ไม่มีรถ
เดี๋ยวไปรับเดี๋ยวไปรับ
ไอชอนไอชอน แฟนได้ของกินยังคะ
พี่อยู่ไหน เจอกันแหละเจอกันเบลล่าง
แฟน อ้วน
เจอกัน
เธอครับ
เบลล่างดูคุ้ม
เธอครับ
ฮะ
เธอ
คุ้มอยู่เบล
ฮะ
ติดสาวอ่ะ
กำลังจะสั่งน่ะมันไม่ยอมรับออเดอร์เนี่ย
หน้าเลือด
อะไรอยู่ด้วย
สั่งอะไรคะ
สั่งข้าวกิน
เจอกัน
สั่งอะไรกิน
เบลล่างก็ได้พี่
กะเพรา
แค่นี้เหรอ อิ่มเหรอคะ
นี่เบลล่า
ไม่อยากกินเยอะอะ
ไม่เป็นไรก็กินแค่นั้นก็ได้แล้วก็มีขนมอยู่นี่ เป็นโหลเลย
คนละ5 ชุดละเขียน
หิวก็ค่อยกิน เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าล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 งอุดไปแป๊บนึงนะอย่าลงอย่าลงอย่าเพิ่งลง
ร้านริมเลมันตะพิวะ
ไปท่อเกิดใหม่ดีกว่า ซัมโลด
ขอทางเข้าก่อนนะ
โอเค เอาให้ได้นะชอน
เมื่อกี้ติด cooldown ไอ้โค้ดยังโกอยู่บ้านหรือลงแล้ว
โกอยู่ให้กูลงปะล่ะ
เปล่ามึงโกไปดิ
ก็หน่วงดีไอ้เหี้ยโกสองค่ายเนี่ย
โกค่ายแดงด้วยเหรอวันนี้
เออดำแดงแชงคูส
เมื่อกี้100%แล้วเหมือนแม่งต้อง cooldown อีกนิดนึงเฮียมันวิ่งมาตีหัวกู
แล้วโดนไม้เดียวโดนด้วยเหี้ย
เมื่อกี้กูไปแทงเสมอมาใช่ป่ะ90,000อ่ะได้
อุ้ยมาว่ะ
สี่อ่ะกูออก
ตีบวกอาวุธตัวไหนวะ
จบแล้วพี่ชาย
ตัวนี้เหรอ
โอ้กูไปใส่เสมอมา90,000ใช่ไหม
อ่า
ได้แล้วแม่งออกเสมอได้840,000อ่ะกูไปซื้อรถออกจากโต๊ะมาซื้อรถโลเลยอ่ะแล้วไปก่อนเช่า
เอาดี โชคดีจังวะเฮียลงเสมอ90,000
ถ้าลงมันแปดต่อถ้าลงแสนนึงก็ได้800,000ลง
มึงไม่กลัวเสียบ้างเหรอว่าลงเสมอเนี่ย
มันไม่ได้ออก
เอ้ย เราควรกินให้อิ่มหรือเอาให้เฮียอะไรดีวะ ไอชอนแอบซ่อมดิ
แล้วคือยังไงคือผมให้ผมเก็บใส่ตู้
ได้ปะวะมึงว่าได้ปะ
อ่ะมันได้5 ชุดเลยเหรอแค่100 เดียวได้นะ
เฮ้ยช็อตมีคนออมไม่ใช่ เล่นเลยเล่นเลย
ผมคุยกูให้รู้เรื่องก่อน
เฮ้ยตัวก็อยู่ไกลแล้ว เฮีย เฮ้ยเดี๋ยวกำลังจะไปชุบเลยอะไรวะ มุกไม่หาพากูบังถึงนะนี่ อุ้ยโทษแฟน อุ้ย ชิบหายละ เอาแล้วไงสวยแล้วมึง
พี่ไอดีหมด สวยละ ไอดีหมดอ่ะ
เล่นเลย แต่เล่นไม้นะ
โอ้ย
เฮ้ยเราเอาจัด แล้วมาเอาตอนไม่มี AD ทำไงดีแล้วทีนี้ ออกไหมล่ะ
ออกก็ได้
บอกหมอชุบออกหน่อย นั่นน่ะ
พี่หมอพี่หมอพี่หมอ
หมอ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 
ชุบออกหน่อยครับ
เธอไปเอามีอีกคนหนึ่งด้วยเอาช้อนมา จบชีวิตจบกับตรงนี้
ที่ใหญ่ไหมครับ
ฉีดครับฉีด ขอบคุณครับ
ไหนอะ ไม่เห็นอะ
ไอชอน แป๊บนึงนะเขาดูก่อน
เปิดโรงพยาบาลเหรอ
ดูอยู่แป๊บนึงแป๊บนึง ออฟไลน์แคทน่าจะแคท เขากินอะไรดีวะเธอ
สั่งเลย
กินอะไรดีอะ ความหิวฆ่าคุณได้ มาม่าเกาหลีหรือว่าหม่าล่าดีวะ น้ำลายสอแล้วนะตอนเนี้ย
สุดๆอะแบบว่าหิวจริงๆอะ
จริง
มันหิวงี้วะ
มีก่ออยู่ใช่ปะ
มีครับมี
อยากทำอะไรเปล่า
นั้นนะขอสั่งของกินก่อน สั่งอะไรกินนี่แหละ
เขาลงโกเลยดีปะทางนั้นอะ
ลงเลยก็ได้
ไปตอมอแลนด์ดีกว่า ไปลงแลนด์ดีกว่า ไปลงที่แลนด์ ปึ๊บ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 โอ้ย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 ไอ้เหี้ย เบลเบล เบล เอีย อืม ก็สั่งมาแล้วให้มันจบๆไปเลยไป
โอ้กูแคสอยู่ที่เดิมอยู่ไหนอ่ะ
แป๊บงานเดี๋ยวกูไปรับแป๊บนึง แฟนไปยืนข้างในที่เดิมก่อนค่ะเดี๋ยวเขาไปรับไปช้อนแป๊บนึง
โอเค
พี่ไปแชทครับเดี๋ยวผมจะพักแล้วนะ เดี๋ยวจะลงโกแล้วเนาะ เคบอเคบอ เดี๋ยวผมจะลงโกแล้วครับเดี๋ยวไปรับชอนกัน อยู่ไหนวะกูมาละ
ที่เดิมไหนอะ
มาคันนี้
เอาแฟนไปแล้วเหรอ
เดี๋ยว พวกกูน่าจะพักกินข้าวก่อน
โอเครู้เรื่อง
แล้วกูว่าจะลงโกด้วยมึงจะทำอะไรต่อวะ
หาตีท่อหาทำอะไรเนี่ยส่งคนแลนเหลือก็ได้ระเบิดรถเอา
มึงเล่นคนเดียวนะ
มีน้องอยู่ตอนแรกมีน้องเข้ามาจะเป็น4 คนไง ธันวา
อ๋อ แล้วธันวาสรุปมันไม่เข้าแก๊งเราเหรอวะ
ยังไม่เข้ามันติดธุระอยู่ช่วงนี้มันย้ายบ้านอยู่
งอนไว้เฮีย เดี๋ยวกูแป๊บนึงกูไอ้นี่สักแป๊บเพื่ออาจจะมาเล่นด้วย โอเค มาล่ามาหลง
สัตว์
ดีลาเร็ว
ไม่ได้ คือรถไม่ได้ ไม่ก็มึงก็ถอยหลังดิมันติด
เบิร์นเบิร์น
แต่ไอ้เหี้ย ไปได้ละได้ข้าวครบแล้วกูสลัด
เฮียท่อหน้าเล่นน่าเล่นมาก
รอกูได้ดีแล้วกูไปไงอ่ะกูกลับไงอ่ะ
มึงอีก มึงก็แล้วแต่มึงว่ะ
แล้วไม่ตาทำไมแว่นมันเป็นเงี้ย
ก็ถามซื้อข้าวไหม
มึงก็ซื้อมึงก็หลอกซื้อแบบถูกๆเดี๋ยวละ ไม่มีที่เบิกรถเว้ย
<laughs>
โลกลับมารับกูสิ
เธอเราแว่นคอมมันสอนกันเว้ย
เอ้า
โอ้รถเขาไม่แรง
เดี๋ยวรอที่ขายข้าวก็ได้วะเอ้ยรอที่ขายข้าว
บันเทิงนะทีนี้ บ๊ายบายครับพี่วีไปแชทไหนบอกบ๊ายบายสิ
สวัสดีครับพี่หมีพี่แชท
ฝันดีล่วงหน้าครับพี่วีวิชัยกุลนะครับเจอกันนะครับบ๊ายบายครับ
บ๊ายบาย
แล้วฝันดีครับพักผ่อนกันเยอะๆด้วยนะผมไปพักละเด้อบ๊ายบาย
เจอกันวันที่6 ครับ
เอาไว้เจอกันสักวันอะ
อ่ะฮะ
บ๊ายบายครับเจอกันนะครับฝันดีครับพักผ่อนนะ
โอ้
บ๊ายบายบ๊ายบายไว้มาดูพรุ่งนี้ใหม่นะครับบ๊ายบายพักผ่อนพักผ่อนเจอกันไปแล้ว
ที่ แป๊บ
ลงแล้ว โทรกัน
โอเค